สวัสดีค่ะ
เที่ยวโรงแรม
Sheraton Hua hin
hua hin
เดี๋ยวเรา
เข้าไปดู ห้องกัน
ค่ะ
หนูมาเลยนะ
ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกัน ดูซิว่าวันนี้เราจะได้พักห้องอะไร
ได้
ได้แท็กอะไรมาคะ เอามาโชว์หน่อยสิ
อะไรครับ แท็กร้านไอติม
ไหนโชว์สิ โชว์แท็กสิ
เดี๋ยวจะยังใส่ไม่เสร็จเลย มาปึ๊บโชว์หน่อย นี่เสร็จแล้วค่ะ นี่เอามาทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
ตรงนี้เป็น kids club นะคะ มีของเล่น outdoor แล้วก็มีห้องด้วย แต่ว่าตอนนี้ปิดทำความสะอาดอยู่ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราค่อยเข้าไปดูข้างในกัน พอลงมาจากล็อบบี้นะคะ ฝั่งนี้จะไปที่ตึกอะไรมั่งเนี่ย ตึก 5 6 7 8 แล้วก็ไปเป็น beach ของเราอยู่ตึก 8 เลยนะ เดินไปสุดทางเลย แล้วก็มาอยู่ที่ Kids Club แล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอ้ ไม่มีคนเลย ดีจังเลย มีบ้านบอลด้วยนะ Kids Club ดีมากเลยอะพัด อันนี้ก็เป็นโซนอ่านหนังสือของเล่นนะคะ ดูทีวีก็ได้ ไม่มีคนเลย ข้างใน Kids Club โอ้ ดีมากเลย มีล็อกเกอร์ด้วย มีที่ปีนผาด้วย เดินไปเลย เข้าห้องกัน จะถึงแล้วตึก 8 ของเราติดริมหาดเลย แล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่ข้างหน้าด้วย ห้องของเรานะคะ 8107 Pool Access กัน ไป ตรงนี้เป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ โต๊ะทำงาน มีทีวี
ไปกินไอติมแล้ว
เดินทะลุมาเป็นห้องนอนเลย เป็นเตียงคิงนะคะ มีเบาะแล้วก็ทะลุไป ห้องน้ำมีอ่าง ชอบไหมอ่าง พัดพัดเป็นเด็กติดอ่างเปล่า
เลยไปเลยลูก
ดู amenity นะคะ มีของ หน้าหาดสวยมากเลยค่ะ ตอนเย็นๆน่าจะอากาศดีนะเนี่ย อันนี้เป็นห้องอาหารลูน่านะคะ มีเครื่องดื่มแล้วก็มีอาหารเย็น
เอาเหมือนกันได้นะหนูจะเพิ่ม อันนี้ลิ้นจี่อันนี้สตรอเบอรี่
ราสเบอร์รี่ค่ะมีราสเบอร์รี่
อ๋อราสเบอรี่
ค่ะ
เอามะม่วง
มะม่วงจริงเหรอลูก ได้ โอเค อันนี้สิทธิ์เฉพาะของบอนวอยใช่ไหมคะ หรือว่าเด็กได้ทุกคน
ที่มีคิดอะค่ะ
อ๋อ ที่มี wristband
เต็มเลยอ่ะ อันนี้ ได้แกะอันนี้ให้หน่อย
อ่ะ วันพัดก่อนนะ
เจ๊ไปนั่งใกล้ๆ
ได้มา อ่ะพัดขยับมา เดี๋ยวเจ๊มานั่งด้วยนะ ตรงนี้นะ เราจะได้ไอติมก็ต่อเมื่อเรามีอะไรเนี่ย wristband อันนี้นะคะ เอามาแลกไอติมได้ช่วงบ่าย 2ถึง4โมงเย็น เดี๋ยวพี่เขาจะเอาไอติมมาให้เลือกเป็นไอติมอะไรเนี่ย เป็นเอเต้นะ มีหลายรสมากเลยเนาะตะกี้เนี่ย ใช่ธัญญา
ของหนูได้มาม่วง
ของธัญญาเป็นดีไหมคะอ่างที่นี่ ของน้องเป็นมีน้ำพุหรือเปล่าเนี่ย
สตรอเบอรี่
น้ำตกออกมาด้วยใช่ไหมชอบรสไหนคะฟองแล้ว
นี่หน้าห้องเราเป็นสระว่ายน้ำเลยเด็กๆสนุกกันเล่นอ่าง
สตรอเบอรี่แล้วก็มะม่วง
อ๋ออร่อยทั้งสองเลยไหนดูซิ
เจเจเราลืมเอาปอกแขนมาให้เจเจไม่มีแล้วหรอในกระเป๋าเดี๋ยวไปดูอีกที ปุ๊บปูลองจับ โอ้โห เจไปเจไป
วิวห้องอาหารนะคะ มองไปก็เห็นทะเล นี่ ทะเลตอนเย็น hua hin สวยไหม อันนี้เป็นเมนูนะคะ ราคาเนี่ยจะเน็ตจาก tax แล้วด้วย ราคาก็ประมาณ 200-300 นะ ก็ไม่แพงเพราะว่าไม่มีบวกบวกแล้ว เครื่องดื่มก็มีตั้งแต่ น้ำเปล่า 60 soft drink 90 ม็อกเทล 150 ก็โอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากัน ว่า อาหารหน้าตาจะเป็นยังไง อร่อยไหม อันแรกของเรานะคะ ทอดมันกุ้ง อันนี้เป็นยำกุ้งฟู แล้วก็เป็น ผัดซีอิ๊ว โอ้อันนี้คลับแซนด์วิชนะ
มีซอสหวานนะ
มาพร้อมเฟรนช์ฟรายอันเบลเลอร์เลย
อันนี้กับอันนี้ อันนี้พร้อมกับอันนี้
เอาข้าวผัดต่อ แซ่บเลย
Good morning ครับ เดี๋ยวเราไปดูทะเลกันนะ ตอนนี้ก็8 โมงกว่าๆแล้วนะคะ น้ำขึ้น ใช่ไหมลูก ดูสิ หน้าชายหาดเรามีอะไรบ้าง โอ้วันนี้หมอกเต็มเลย หมอกหรือฝุ่นก็ไม่รู้เนี่ย หาดบรรยากาศดีนะ เล่นทรายได้ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ร้านอาหารเดอะเด็กนะคะ อาหารเช้าเราทานที่นี่นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าข้างในอาหารเช้าวันนี้จะหน้าตาเป็นยังไง Morning Booster นะคะหน้าตาน่ากินมากเลย เดี๋ยวลองชิม
เอาน้ำเปล่าให้ฟ้าด้วย
ได้ครับ
สวัสดีครับก่อนดิ
บายบายสวัสดีค่ะ
ไปใกล้ๆบ๊ายบาย
บายบาย
สนุกไหมนอนที่นี่สนุกไหม ชอบที่ไหน
ชอบไหม
ห้องเด็กชอบไหม
ชอบอะไรที่สุด